สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ นกกวักนกอีลุมยางนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ นะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับ ให้คำแนะนำได้ จะต่อนกกวักนกอีลุมนะครับ ครับตัวผู้ตัวเมียทรงกระเทยตามภาพเลยนะครับ ตามภาพนะครับ ครับ ทรงกลางปีกนะครับ สูงก็ได้ครับ หน้าตานะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ สองข้างนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ชอบแบบไหนสั่งได้ครับ สั่งมาเดี๋ยวจัดให้นะครับ ครับ อีลุมกลางปีกตัวผู้ตัวเมียนะครับทรงกระเทย นะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ ซี โอ ดี นะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ รับของแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ นะครับ โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ